นักชกอิหร่านต่อยมวยกุนขแมร์กับไทยนะครับ ไม่ไหวครับโอ้โหไฟนี้เจองานหนักเลยครับสำหรับทางนักชกอิหร่านเจอนักชกไทยเข้าไปครับเป็นการต่อยกันในกติกากุนขแมร์นะครับนี่เป็นการเจอกันนะครับระหว่างนักชกไทยและนักชกอิหร่านครับนี่คือศึกเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ประเทศกัมพูชาโชคนาทีหอยหวานโภชนาเจอโมฮัมเหม็ดเดซ่าอิบาดีครับนักชกจากอิหร่านชกกันพิกัด 63.5 กิโล 5 ยกครับเดี๋ยวดูครับว่าจบยังไงทำไมถึงได้คายฟันยางแบบนั้นครับนี่เป็นศึกมวยไทยปะทะกุนขแมร์ครับแต่ว่าครั้งนี้กุนขแมร์ไม่มีมาสู้แล้วครับเอาอิหร่านมาสู้ก่อนแทนเลยครับต้องแพ้คำว่าอิหร่านหัวใจกุนขแมร์หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับเตะขาไปครับเจาะยางก่อน นักชกไทยของเรานี่ถือว่าชั้นเชิงใช้ได้นะครับดูการยืนหลักปักเหลี่ยมมวยครับในขณะที่นักชกอิหร่านนั้นก็ยังทรงๆอยู่ครับโอ้โหเนี่ยหมัดซ้ายมาเกี้ยววงในพยายามจะเล่นเกมปล้ำครับและก็นี่ฮะยังอยู่ในการล็อกลัดไล่แขนครับนี่เป็นเพียงยกที่1เท่านั้นนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ใครยังไม่ติดตามกดติดตามครับเดินกันเต็มๆดูกันเต็มๆได้เลยครับเบิ้ลแข้งขวามาครับสำหรับทางนักชกอิหร่านครับโมฮัมเหม็ดเจอกับทางโชคนาทีมุมน้ำเงินนะครับโมฮัมเหม็ดนี่มุมแดงครับมาครับค่อยๆเลาะแล้วก็ค่อยออกอาวุธไปครับเตะซ้ายไปเตะซ้ายนี่ครับอัดแข้งซ้ายไปก่อนครับถีบคืนมาเหมือนกันครับโมฮัมเหม็ดนักชกไทยว่าไงนักชกไทยจดจดจ้องจ้องอยู่ครับ นักชกไทยเจอนักชกต่างชาติครับ มาครับ เหน็บไปก่อนครับบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเตะสูงๆหน่อยเตะสูงๆหน่อยนะ ครับขอโทษขอโพยกันครับเดี๋ยวดูครับเป็นอย่างไรครับจบไม่ครบยกอย่างที่บอกนั่นแหละครับแต่ว่ามันไปโดนลูกไหนโชคนาทีขยับเข้าไป ค่อยๆเล่นเตะขวาครับโชคนาทีขยับมาอีกค่อยๆเลาะครับ ลุ้นระทึกครับหมัดมาครับหมัดซ้ายครับแล้วก็เกี่ยวกอดครับล็อกคอไว้ไม่มีอะไรครับ โดดขึ้นตีไปหนึ่งทีพลิกครับนี่เล่นเหลี่ยมครับพลิกหักเลยครับเอาเดี๋ยวดูครับเริ่มแล้วครับเริ่มมีการหักเริ่มมีการปล้ำวงในแล้วครับโชว์หลักโชว์เหลี่ยมให้ได้เห็นอยู่เหมือนกันครับสำหรับทางโชคนาทีหอยหวานโภชนาเตะขวาครับยังไม่ได้ครับลูกลัดครับเนี่ยจังหวะอยากไล่แขนนี่ต้องแข็งแรงหน่อยนะครับนักชกไทยเอามืออุดจมูกไว้นักชกอิหร่านว่ายังไงมีลูกไหนมาตอบโต้หรือเปล่าครับถีบขวามาครับอาวุธยังดูน้อยๆอยู่ครับช่วงแรกๆยกที่1นี่ดูเหมือนว่าแต่ละฝ่ายเองก็ยังไม่ได้กล้าออกอาวุธมากมายนะครับต้นๆก็เตะขวาสวยครับเอาครับอัดแข้งขวาเข้าที่หน้าแข้งไปนะครับนักชกอิหร่านนี่มีเป่าปากนิดหน่อยครับโอ้ยเตะแห้งแท้ปะนะครับขยับเข้าหาอีกครับโชคนาทีเดินขยับซ้ายครับอิหร่านก็ไม่กล้าออกอาวุธครับจดจดจ้องจ้องด้อมด้อมมองมองครับขยับไปอีกอิหร่านถอยอย่างเดียวครับยกแรกไม่ได้ต่อยกันนะครับดูเชิงกันอย่างเดียวเดี๋ยวดูยกที่2เลยครับเนี่ยยกที่2ก็ยังปัดผมไปหนึ่งทีแล้วก็เตะขาแยบซ้ายตีเข่าขวาครับแล้วก็ดูครับเกมไล่แขนครับเบียดปัดเอามืองัดหน้าออกครับเขาเรียกลูกขวางหน้าครับแบบนี้ครับเนี่ยขวางหน้าครับขวางหน้าครับขวางหน้าแล้วขวางหน้าแล้วยังไงโอ้โหอิหร่านแก้ขวางหน้าได้ไหมไทยขวางหน้ามืออุดจมูกขวางหน้าโอ้ยศอกขวาครับโอ้โห แกขวางหน้าไม่เป็นละสิเป็นไร เจอขวางหน้าไปไม่เป็นทุกลายครับเนี่ยไม่เรียนมวยไทยก็อย่างเงี้ยครับถีบมาครับครับอิหร่านพยายามจะแก้ทางนะครับมีลูกถีบนำมาแล้วเตะขวามาดูแขนของเขาเนี่ยไม่ใช่ผ้าประเจียดนะครับที่แขนซ้ายครับเหมือนรัดอะไรไว้ก็ไม่รู้ครับตีเข่าขวาครับหรือว่าจะเป็นลายสักนะครับเอาเกี่ยวมาครับอันนี้อิหร่านดึงเชือกนะครับมือขวาเนี่ยไปคล้องเชือกด้วยนะขยับไปครับนักชกไทยขยับไปอีกถีบมาเนี่ยกอดครับอุ้มล่างแล้วก็นี่ฮะหักลงมาครับโอ้ยก็พาลงมาก่อนเลยครับเกมดูอึดอัดนะครับนักชกไทยก็ไม่กล้าออกอิหร่านก็ไม่กล้าออกถีบหน้าครับเอาครับนักชกอิหร่านมีลูกถีบครับเตะขวาของไทยยังไม่ถึงค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆนะครับเกมยังดูตึงเครียดอยู่ครับไม่มีใครกล้าออกอาวุธมากมายนักถีบขวามาอิหร่านนักชกไทยว่ายังไงเตะขวาครับนักชกอิหร่านมีถีบขวากันไว้นักชกไทยขยับไปครับเตะขวาครับ โชคนาทีหอยหวานโภชนา ยังไงครับนักชกอิหร่านบอกว่าขอออกได้ไหมขอออกอย่างนี้ก็ได้เหรอมันลื่นขอเปลี่ยนมุมโอ้โห ไม่ธรรมดาครับขอกันซึ่งหน้าครับนักชกไทยก็ใจดีครับให้ออกครับครับมีแยบหมัดครับนักชกอิหร่านค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆครับยังไม่มีอะไรเคาะกันไปทีละดอกครับแล้วก็หมัดขวาเตะขวายังไม่โดนสักดอกเลยนะครับแต่ว่าน็อกเพราะอะไรครับเดี๋ยวดูไปด้วยกันครับเตะซ้ายมาอิหร่านถีบหน้าต่อยขวาคืนครับนักชกไทยตีศอกครับ ฟัดไปเลยครับไม่ค่อยได้ปะทะก็ใส่ไปก่อนครับลูกไหนใส่ได้ใส่ไปก่อนศอกขวามาของอิหร่านครับศอกขวาแล้วก็อุ้มล่างแต่อุ้มไม่ได้เจอไทยคีบคอครับเนี่ยแกเหมือนจะไล่แขนไม่ค่อยเป็นนะครับเข้าวงในเจอขวางหน้าในคอแทบหักตลอดครับเตะขวาไปโยกเตะซ้ายเตะขวาคืนครับอ้าวนักชกไทยมีแข้งขวาเริ่มจะหนักแล้วก็ดูเหมือนจะคุมเกมได้นะครับแต่เกมมัน5ยกแล้วครับต้นๆก็เลยยังดูเชิงกันอยู่เตะขาครับนักชกไทยขยับเข้าไปหาแยบซ้ายมาถีบหน้าคืนครับอิหร่านไทยขยับเข้าไปเรื่อยๆครับเตะขวามาครับอิหร่านถีบหน้าอีกครั้งครับแกมีลูกเตะแล้วก็มีลูกถีบเสริมนะครับในขณะที่นักชกไทยนี่ยังไม่ได้มีอะไรมากมายครับพยายามใช้ความแข็งแรงแล้วค่อยๆเตะไปเรื่อยๆครับนวดไปเรื่อยๆครับโอ้โหอิหร่านมีเตะขวาครับถีบหน้าครับเนี่ยโอ้โหลูกดีนะลูกนี้ดีแต่โดนเตะขาครับไทยเดินใส่บ้างเตะขวาครับเตะเข้าไปที่แขนครับไทยเตะแขนอีกแล้วครับเนี่ยเตะแขนซ้ายครับเตะขาครับครับมีสลับล่างบ้างตีเข่าซ้ายขวางหน้าอีกแล้วครับงัดศอกมาครับแล้วก็ขวางครับขวางงัดศอกขวาครับกรรมการเห็นท่าไม่ดีอยู่ที่มุมก็ให้ออกกันมาก่อนนะครับหมดยกครับยกที่3ตามกันต่อครับนี่คือยกสุดท้ายของมวยคู่นี้นะครับจบตรงนี้เท่านั้นครับจับตามองดูดีๆครับโดนลูกไหนยังไงครับเตะซ้ายอิหร่านศอกขวามาแล้วก็อุ้มล่างครับตีเข่าซ้ายครับถ้าดูคะแนนอาวุธเข้าเป้าเนี่ยก็อาจจะออกอิหร่านก็ได้นะครับณตอนนี้เขามีลูกถีบหน้านะครับมีเตะขวาแล้วก็ถีบหน้าตามในขณะที่ไทยเนี่ยช่วงปลายยกที่แล้วดูดียกที่2ถีบหน้าอีกแล้วครับเนี่ยลูกสำคัญของอิหร่านครับเตะมาก็มีต่อยเสริมมีศอกเสริมครับอาศัยความใหญ่ความยาวแต่ไทยเนี่ยถ้าเกมวงในตอนนี้เริ่มจะตีนิ่มๆแล้วครับโอ้โหเสียบเข่าไว้เสียบเข่าขวาครับเนี่ยฮะโอ้โหแต่อิหร่านมองไปที่แขนครับ โอ้ยของขึ้นละว่อของขึ้นละว่อของขึ้นละเด้ตีแขนป๊อปบ่เป็นหยังของขึ้นกรรมการนับเลยครับ แขนมันหลุดไม่เอาขึ้นให้ยักบาทเนี่ยเป็นหยังเฮ็ดจังซี่ขึ้นป่ะเนี่ย เฮ้ยเอาคืนยังไงดีวะมาเอาแขนคืนให้แน่แขนมันหลุดนี่ไหมเอ้ามันจะมาบอกกันในแขนหลุดตีเข่าตีเข่าตีเข่าบ่เข่าเอ้าบ่เข่าลาเศร้าลาบ่ได้ลาแขนหลุดโอ้โห นี่ฮะสุดท้ายก็เป็นเพราะว่าแขนหลุดนี่แหละครับ ไม่มีอะไรเลยครับมวยคู่นี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่นำมาฝากกันครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สำคัญนะถ้าในไทยเราเนี่ย ก็จะเห็นมีนักมวย เอาแขนเข้าเองก็มีนะ เนี่ยเอามือไปคล้องเชือกแล้วก็เอาแขนเข้าเองครับซึ่งก็เดี๋ยวต้องดูความสามารถของกรรมการหรือว่าความสามารถของแพทย์นะครับที่อิหร่านนะครับว่าจะเอาแขนเข้าให้ได้ไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะเข้าไหมน่าจะไม่เข้าครับเดี๋ยวไปเข้าทีหลังครับ โอ้แขนหลุดครับ แขนหลุดโบก ถีบขวาครับหมัดซ้ายมาครับแล้วก็ดูว่าหลุดลูกไหนศอกขวาเนี่ยครับคือแกตีศอกเรานะแกเอาศอกฟันเรานะแต่หลังจากนั้นมันหลุดเองนะครับถ้าให้ผมเดานะไม่ได้โดนอาวุธอะไรของเรานะครับเนี่ยลงไปครับแล้วก็หลุดเลยหลุดเองครับเนี่ยให้แขนหลุดเองครับไหล่หลุดอ๋อไหล่หลุดนี่ไงโอ้ไหล่หลุดเองครับเรียบร้อยครับเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันครับศึกมวยเขมรนะมวยเขมรเพื่อมิตรภาพเขาบอกอย่างนี้วันที่ 27 เมษายน 2568 ที่ประเทศกัมพูชาครับโชคนาทีหอยหวานโภชนาชนะโมฮัมเหม็ดเดซาอิบาดีจากอิหร่านไปนะครับ ก็เป็นหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันช่องเรายังมีคลิปมวยแบบนี้อีกมากมายเลยครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ